เอาละค่ะ วันนี้เราจะมาลอง craft deck ของน้อง Solar Flare กันนะคะ ดูซิว่าเราจะสามารถ craft deck ได้แบบไหนบ้างนะ อันนี้สิ่งที่พอจะใช้ได้นะคะ เราลอง add ไปให้หมดก่อนแล้วกัน น่าจะมีที่เหลือเฟือเนาะ ใช่ อันนี้เกินมา1นะคะ งั้นเรามาคัดเลือกผู้ที่จะออกกันดีกว่านะคะ อันนี้ขอดูข้อมูลหน่อยสิ Bellflower นะคะ น้องทำอะไรได้เนี่ย น้องเป็น flower plant อย่างเดียวเลยเหรอ She want to be friend with Snowdrop so badly, but she feel like she always getting the cold shoulder. น้องเนี่ยพยายามต้องการที่จะเป็นเพื่อนกับ Snowdrop นะคะ แต่ว่าดูเหมือนว่าเธอจะรู้สึกว่าได้รับความเย็นชากลับมาเนอะ น่าสงสารจัง แต่น้องไม่มีอย่างอื่นให้ทำเลยนะคะ นอกจากเป็น 1/1 ต่อไป Button Mushroom นะคะ Everyone away telling her you are cute as a button, but she not just cute, she smart and funny too. ทุกคนคิดแล้วก็บอกกับน้องเขาว่า คุณน่ารักนะ แต่ว่าเธอไม่คิดว่าเธอน่ารักอย่างเดียวนะ เธอคิดว่าเธอฉลาดแล้วก็ตลกด้วย อันนี้ก็เป็นการ์ดคาบุงการ์ดนะคะ เป็น mushroom plant นะคะ โอ้ sunflower นะคะ Start of turn you get +1 this turn นะคะ ทุกครั้งที่มี turn ใหม่ก็จะได้ดวงอาทิตย์เพิ่ม1ดวงนะคะ Not to brag, but I'm pretty much your basic franchise founding superstar.
อันนี้เป็น basic franchise superstar เหรอ ก็คล้ายๆกับน้อง Solar Flare นะ อันนี้การ์ด Berry Blast นะคะ เป็น Berry Trick นะ สร้าง3 damage Vicious and Nutritious ก็แบบร้ายกาจแล้วก็เต็มไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการนะคะ เป็น Mega Go นะ เอ้ย เป็น mega card ไม่ใช่ เป็น กาบูมคาร์นะคะ ต่อไป Buff Mushroom นะคะ เป็น Mushroom Plant When play all mushroom get +1/+1 นะคะ You might know him from his widely popular series of workout video called 30 Day to a Buff Shroom Body คุณอาจจะรู้จักเขาจาก Popular Series อันป่าเถื่อนที่เป็นการออกกำลังกาย วิดีโอออกกำลังกายที่ถูกเรียกว่า 30 วันของการ อะไรนะ Buff Shroom Body ทำร่างกายให้ Buff Shroom <laughs> อะไรไม่รู้ แต่ว่าเมื่อเราเล่นอันนี้นะคะ มัดรูปทั้งหมดก็คือจะบวก1/1นะ อันนี้ Seedling นะคะ เป็น Seed Plant นะ Start of turn this transform into a random plant cost 6 โอ้ ดวงอาทิตย์6ดวงเหรอ หรือน้อยกว่า ก็คือถ้าเกิดเราใช้การ์ดนี้นะคะ เมื่อเริ่ม turn น่ะ มันจะแปลงตัวเองเป็นพืชที่ random ในราคา 6 หรือว่าน้อยกว่านะคะ ค่อนข้างเจ๋งเลยนะ Is the tiny seed of a จุด nobody actually know มันเป็นเมล็ดพืชเล็กๆของ อะไรก็ไม่รู้ ไม่มีใครรู้ได้ Mix Nut นะคะ เป็น Nut Plant When play this get +2/2 if there's a plant with team up here นะคะ เมื่อเล่นอันนี้นะ จะได้บวก2ทับบวก2ถ้าเกิดว่ามีพืชที่มี team up อยู่ในตัวนะคะ อยากกินถั่ว They work hard but they also like to party. That's them in nutshell. เขาทั้งหลายทำงานอย่างหนักเลย แต่ว่าเขาทั้งหลายก็เหมือนกับอยู่ในปาร์ตี้นะ That them เขาอยู่ในเปลือกถั่ว อันนี้ล่ะ Mushroom Ringleader นะคะ เป็น Mushroom Plant อยู่ในกระบุงคาร์ดนะ When play this gets +2 attack นะคะ For each other plant เมื่อเล่นการ์ดนี้ก็จะได้บวก2สำหรับ พืชอื่นๆแต่ละตัวเหรอ Leadership come with a lot of responsibility but he know what he signed up for ผู้นำอะมา ด้วย การตอบสนองมากมาย แต่เขารู้ว่าอะไรที่แบบเขากำลังรอ Apricot เป็น fruit plant นะคะ Some say that zombie are not easy shock. I beg to differ นะคะ ไม่มีคนบอกว่าซอมบี้อ่ะมันไม่ง่ายให้เราให้ตกใจนะ แต่ฉันสาบานเลยว่า มันจะ differ ล่ะ Squash นะคะ Squash Chick Destroy a zombie นะคะ Have a bad case of raising squash face มัน เป็นกรณีที่แย่มากถ้าเกิดปล่อยให้เจ้า Squash Face อะหล่นลงมานะคะ อันนี้ก็สามารถทำลายซอมบี้ได้1ตัวนะ อันสุดท้ายที่เรามีในการ์ดนี้นะคะ Smashing Pumpkin นะ Squash Plant เหมือนกัน Sure he and Squash are pal but there always an undercurrent of competition between them อันนี้ก็ ไม่มีอะไรนะคะ เป็นการ์ดปกติ โอเค สำหรับแรกเราก็เท่านี้ก่อนนะคะ เราก็ ไปลุยกันก่อน เราลองไปเล่นดูนะคะ เรามาลอง เอาล่ะ หลังจากวันนี้เราได้ การ์ดของ Solar Flare มาแล้วนะคะ เราจะลองเอาการ์ดที่เราจัดมาลองลงลีกเลยนะ เรารอวิชานะ <laughs> ถ้าจะพลาดก็พลาดไปเลยนะ ไม่เป็นไร เล่นเลย จำไม่ได้ว่าแต่ละการ์ดคืออะไรอะแต่เราว่าอันนี้มาเร็วเกินนะคะ ไอ โอเค เอาตามนี้เลย เดี๋ยวนะ จำไม่ได้ว่า การ์ดนี้เป็นการ์ดธรรมดานะคะ โอเค เราลงอันนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะ ไป สคอตเอิร์ธนะคะ ซอมบี้-1โอเค มาเจอกัน นี่ ปุ่ม เย้ ดีมาก แล้วก็ใช้อันนี้อีกตัวนะคะ จับไป ปุ้ม เย้ อันนี้ รับรองเด็ด รับรองดี เฮ้ย เราว่า อันนี้น่าลงนะคะ ลงไปก่อน อันนี้ล่ะ อ๋อ เอา zombie on the ground นะคะ ถ้าเราลงอันนี้มันจะเป็นยังไง เราลอง อ๋อ ก็คือมันตายไปเลย เอ้ย ใช้การได้นะ ดีดีดี เอ้ย มันกลายเป็นน้องอะไรเนี่ย อ๋อ อันนี้สามารถเห็น ซอมบี้ที่หลบอยู่ข้างหลัง ไอ้นั่นได้นะ อันนี้มันเกะกะ อันนี้มันเกะกะ โอ้ยโดนแล้ว อันนี้เราไม่มีทีมอัพแต่เราลงไปก่อนนะคะ โอเค โอ้ย เรามาลองวัดดวงกันนะคะ เขาอะมีการ์ดเยอะมากในมือ แต่ว่าเราไม่เหลือการ์ดแล้วนะ ทำไมเมื่อกี้เราไม่ได้ตัวนี้ก่อนนะ ครั้งนี้เราน่าจะเป็นรองแล้วนะ รอบนี้เราน่าจะแพ้นะ คือยังไงเราก็ไม่น่าจะรอดปะ ฮะ ไม่รอดแล้ว ทำได้อย่างมากก็คือ ทำอะไรไม่ได้แล้ว แพ้อย่างราบคาบ สรุปแล้วนะคะ น้อง Solar Flare ในตอนที่ยังไม่มีการ์ดเพียงพอ อย่าเพิ่งไปเล่นเลย <laughs> เราให้มีการ์ดพอเยอะๆก่อนแล้วค่อยว่ากันนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะกลับไปเล่นน้อง Green Shadow เหมือนเดิมก่อนนะ สำหรับวันนี้ก็พอเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะ วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ